การจัดเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกนะครับ ภายใต้ชื่อว่า World Cup สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับ เป็นการจัดภายใต้คอนเทนต์ที่ว่าคอนเทนต์กีฬาโลกด้วยฝีมือคนไทย เราตั้งสมมติฐานง่ายๆว่าปลาตัวเล็กน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นปลาประเทศไทย ที่อาจจะอยู่ในตู้ปลาหรืออยู่ในท้องทะเลไทย ชื่อปลานีโม่น้อย เรากำลังจะแปลงตัวเราเองนะครับ เป็นฉลาม ฉลามที่มีความคมแข็งแรงออกไป สู้ กับนานาชาติในโลกของกีฬาโลก ตรงนี้จะเป็นการ ชูธงไทยไปทั่วโลก WGP1 มีนโยบายจะจัด แต่ก่อนที่เราจัด สี่ หรือ สาม ครั้งใน สาม ทวีป แต่ต่อไปที่เราจะจัด แปด ครั้งใน ห้า ทวีป ที่จะเลือกจัดที่ออสเตรเลียที่โอเชียเนียนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เป็นการ ก้าวข้าม ก้าวข้ามขีดความสามารถไปสู่อินเตอร์นะครับ ภายใต้หลักนิยมคือ เป็นการนำเอาทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งกีฬาเจ็ตสกีนั้นได้จดลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญา เราจะบวกเชิงพาณิชย์ เพื่อ นำของดีเมืองไทยไปสู่สายตาคนทั่วโลก เพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยหันกลับมามองประเทศเล็กๆ นี่คือสยามเมืองยิ้ม เป็นเมืองที่น่าอยู่ เมืองที่ของสวยงาม อาหารการกิน ภูมิประเทศต่างๆ และเขาเหล่านั้น ซึ่งอยู่ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านคน จะได้กลับมาเที่ยวในเมืองไทย ในจำนวนที่ ต้องการครับ นี่คือสิ่งที่ เราใช้การกีฬา บวกการท่องเที่ยว บวกเชิงพาณิชย์ และบวกเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาครับ เมื่อปีที่แล้ว สองห้าหกเจ็ด เราได้ให้มหาวิทยาลัยกีฬาที่ชลบุรี ดูผลกระทบด้านเศรษฐกิจเมื่อ สี่ห้า ปี เอ้ย สี่ห้า วันของปีที่แล้ว ได้ หกร้อยห้าสิบ ล้าน ครั้งนี้เราคิดว่าเราจะปีนไประดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนไประดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเกือบเจ็ดร้อยล้านนะครับ เราพยายามจะสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะโดยองค์รวมแล้วของ ด้านเศรษฐกิจของ เจ็ตสกีนั้นเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน เราเนี่ยควรจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งที่อยู่ใน sector ของอุตสาหกรรมกีฬาด้วยครับ